คนดูเป็นล้าน บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เปิดบ้านหรูให้ได้เห็นโอ้โหทุกมุมรวยมาก บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาทัวร์บ้านหลังงามสุดอลังการบอกเลยไม่รวยจริงทำไม่ได้คนดูเป็นล้านเลยทีเดียว หลังผ่านมรสุมเรื่องราวต่างๆ และกลับมาเป็นโสดของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องบอกว่าฮอตมากๆ เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ได้รับความสนใจตลอดตลอดล่าสุดเจ้าตัวได้ลงคลิปพาทัวร์บ้านหลังหรูสุดอลังการที่เพิ่งสร้างเสร็จ และเข้าอยู่ยังไม่ถึงหนึ่งปีบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะเนี่ยเพราะจัดเต็มจัดแน่นทุกตารางเมตรจริงๆ โดยเจ้าตัวได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า มาส่องดูความเรียบร้อยของบ้านสักหน่อยร่มรื่นดีเข้าอยู่ยังไม่ถึงปีเลย ต้องบอกว่าบรรยากาศของบ้านบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เผยว่าชอบความเป็นยุโรปมากๆ เป็นคนออกไอเดียโดยเฉพาะมุมสวนที่มีต้นสนและรูปปั้นกวางเรนเดียร์และมุมที่เก๋มากๆนั้นคือมีห้องซาวน่าอยู่ริมสิมซ้ำและมุมกำแพงเห็นที่เจ้าตัวบอกได้ไอเดียมาจากการไปเที่ยวเขาใหญ่ มุมที่โดดเด่นสะดุดตามากนั่นคือโดมและสนามหรูหราขนาดใหญ่เรียกว่าทุกตารางเมตรทุกพื้นที่ของบ้านสวยหรูหราอลังการงานสร้างเป็นที่สุด ไม่รวยจริงทำไม่ได้ขนาดนี้นะเนี่ยโสดหรอรวยตัวจริงเสียจริงสาวๆอยากยื่นใบสมัครขอดามใจให้แล้ว